ในตอนนี้จะเป็นการสอนการใช้แท็บเครื่องมือของโปรแกรม Adobe Premiere Pro CS6 ในแท็บเครื่องมือจะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งในแท็บเครื่องมือจะมีเครื่องมือทั้งหมด 11 เครื่องมือ ซึ่งในแท็บเครื่องมือทั้ง 11 เครื่องมือนี้จะแสดงผลในแท็บ Sequence เท่านั้น ในส่วนของแท็บ Sequence นะครับ จะเป็นแท็บนี้นะครับ แท็บที่ล้อมรอบไปด้วยเส้นสีเหลือง แท็บที่ 1 ก็คือแท็บเครื่องมือ Selection Tool หรือคีย์ลัดก็คือ V เครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือที่เรียกได้ว่า all in one เลยทีเดียว มันสามารถใช้เลือกวิดีโอ 1 รวมถึงใช้คลิกค้างในการลากคลิปวิดีโอทั้งหมดเลยก็ได้ และย้ายที่รวมไปถึงการย่อหรือขยายขนาดของคลิปวิดีโอนั้น เครื่องมือที่ 2 ชื่อว่าเครื่องมือ Track Select Tool หรือคีย์ลัดก็คือ A เครื่องมือนี้จะใช้ในการย่อหรือขยายคลิปวิดีโอ โดยเครื่องมือนี้จะใช้ในการเลือกคลิปวิดีโอในแท็บคลิปวิดีโอ สังเกตนะครับ แท็บวิดีโอ 1 เมื่อผมคลิกไปในแท็บ Timeline แล้ว มันจะเลือกทั้งแท็บคลิปวิดีโอ 1 เลย ความลับของเครื่องมือนี้เมื่อเรากดปุ่ม Shift หัวลูกศรมันจะแยกออกมาเป็น 2 หัว โดยเมื่อมันแยกออกมาเป็น 2 หัวไปแล้วความสามารถมันจะเปลี่ยนไปเช่นกัน มันจะสามารถเลือกคลิปวิดีโอทั้งหมดในแท็บไทม์ไลน์ด้วยการคลิกเพียงแค่ครั้งเดียว แบบนี้ เครื่องมือที่ 3 นะครับ Ripple Edit Tool หรือคีย์ลัดก็คือ B เครื่องมือนี้นะครับจะเป็นการย่อหรือขยายคลิปวิดีโอ โดยการย่อหรือขยายคลิปวิดีโอนี้มันจะดึงแท็บไทม์ไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย โดยการย่อแท็บไทม์ไลน์รวมถึงวิดีโออื่นที่อยู่ในแท็บไทม์ไลน์เดียวกันด้วย แบบนี้นะครับ เครื่องมือที่ 4 Rolling Edit Tool หรือคีย์ลัดก็คือ N นั่นเอง เครื่องมือนี้จะใช้กับคลิปวิดีโอจำนวน 2 คลิปเท่านั้น ซึ่งการใช้เครื่องมือนี้จะเป็นการให้คลิปวิดีโอ 1 ไปทับอีกคลิปวิดีโอ 1 โดยวิธีการใช้ให้เราคลิกค้างและลากไปทางซ้าย หรือไม่ก็ทางขวา โดยสังเกตนะครับ เมื่อเราคลิกที่วิดีโอสีม่วง แล้วลากคลิปวิดีโอสีม่วงไปทับคลิปวิดีโอสีฟ้า เครื่องมือที่ 5 ชื่อว่า Rate Stretch Tool หรือคีย์ลัดก็คือ X นั่นเอง ซึ่งเครื่องมือนี้เราจะใช้มันในการเร่งวิดีโอ ยืดวิดีโอ หรือย่อวิดีโอให้มันเร็วขึ้นนั่นเอง แบบนี้ครับ นี่คือการยืดวิดีโอ หรือทำให้วิดีโอมันนานขึ้นนั่นเองครับ เมื่อเราดึงไปในทิศทางที่ตรงกันข้าม มันจะส่งผลให้วิดีโอนั้นไวขึ้น เครื่องมือที่ 7 Lasso Tool หรือคีย์ลัดก็คือ N นั่นเอง โดยเครื่องมือนี้จะเป็นรูปใบมีดโกนนะครับ เครื่องมือนี้เหมือนกับใบมีดโกน ใบมีดโกนในชีวิตจริงของเรานั้นมีไว้ตัด และโปรแกรมใน Adobe Premiere Pro นี้ก็เหมือนกัน มันมีไว้ตัดคลิปวิดีโอ แบบนี้นั่นเอง แล้วเราก็สามารถแยกคลิปวิดีโอมันออกมาได้ แบบนี้ ใช้ในกรณีที่เราอยากแยกใช้เอฟเฟกต์หลายๆเอฟเฟกต์เครื่องมือที่ 7 เครื่องมือ Slip Tool หรือคีย์ลัดก็คือ Y เครื่องมือนี้จะใช้ในการเลื่อนวิดีโอ เครื่องมือนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อไทม์ไลน์และไม่ส่งผลกระทบต่อคลิปวิดีโออื่น สมมุติผมจะเอาคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมต้องการฉากที่มันระเบิด ผมก็จะทำการลาก โดยจะสังเกตนะครับ จะมีคลิปโผล่ขึ้นมา 2 คลิปในช่อง Sequence ที่อยู่ด้านบนนะครับ คลิปฝั่งขวาจะเป็นคลิปที่เราต้องการ ส่วนคลิปฝั่งซ้ายจะเป็นคลิปดั้งเดิมนะครับ ผมต้องการที่จะได้ฉากระเบิด ผมก็แค่เลื่อนมาตรงฉากระเบิด แบบนี้ หรือไม่ผมอยากได้ฉากเดิมขึ้นมา คือฉากฟ้าผ่าเสาธงแบบไม่มีระเบิด ผมก็แค่ลากไปฝั่งขวา แบบนี้นั่นเอง ก็จะได้มาแล้ว เครื่องมือที่ 8 เครื่องมือ Slide Tool หรือคีย์ลัดก็คือ U เครื่องมือนี้จะใช้ในการดึงคลิปวิดีโอ แต่ไม่สามารถย่อหรือขยายคลิปวิดีโอได้ จะดึงคลิปวิดีโอนั้นไปทับกับอีกคลิปวิดีโอหนึ่งเพียงเท่านั้น เครื่องมือที่ 9 เครื่องมือ Pen Tool เครื่องมือ Pen Tool นี้ให้สังเกตดีๆนะครับ แถบของวิดีโอมันจะมีเส้นสีเหลืองอยู่ ซึ่งเส้นสีเหลืองนี้ ถ้าเราลากมันขึ้นไปมันจะแสดงผลวิดีโอแบบปกติ แต่ถ้าหากเราลากมันลงมา มันจะแสดงผลวิดีโอเป็นสีดำมืด ส่วนใหญ่เราจะใช้ในตอนเริ่มคลิปและจบคลิป เครื่องมือ Pen Tool เราจะจุดไว้ 1 จุดก่อน ถ้าเราจุดไว้ 1 จุดมันจะไม่ส่งผลกระทบอะไรนะครับ เราจะต้องทำการจุดจุดที่ 2 ไป และให้เราลากจุดที่ 2 ขึ้นไปด้านบน ผลลัพธ์มันจะเป็นแบบนี้นะครับ วิดีโอมันจะค่อยๆแสดงขึ้นมา ผลลัพธ์มันจะเป็นแบบนี้นะครับ วิดีโอมันจะค่อยๆแสดงขึ้นมา แบบนี้นั่นเอง เราสามารถเลือกระยะเวลาได้ตามใจชอบ เครื่องมือที่ 10 นะครับ คือเครื่องมือ Hand Tool เครื่องมือที่ 10 นี้พอเราคลิกเข้าไป มันจะเป็นรูปมือโผล่ขึ้นมา แบบนี้นะครับ ซึ่งหลักการใช้ของมันง่ายๆเลยก็คือ การที่เราคลิกค้างไว้ และลากไปฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา จะเป็นการเลื่อนแท็บไทม์ไลน์ เครื่องมือที่ 11 นะครับ มีชื่อว่า Zoom Tool หรือคีย์ลัดก็คือ Z Zoom Tool ตามชื่อเลยครับ Zoom แค่ Zoom แค่อย่างเดียวเลยครับ ผมขอจบการนำเสนอโครงการสื่อการสอนการใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro CS6 ตอนที่ 1 ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ